จากการประชุม พรรคนะครับในช่วงบ่ายที่ผ่านมา มีประเด็นที่พูดกัน แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในช่วง ของการประชุมก็คือเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะถึงใน สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับสัปดาห์สิ้นสัปดาห์นี้ที่จะถึงเนี่ยนะครับประเด็นที่เป็นห่วงกันมากก็คือเรื่องของกระบวนการในการจัดการประชุม อภิปรายไม่ไว้วางใจว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่เป็นที่กังวลกันมากก็คือเรื่องของการประท้วงจนทำให้ไม่สามารถควบคุมเวลาและสถานการณ์ของการประชุมให้อยู่ในสภาพที่ เกิดประโยชน์ กับคนฟังได้นะครับ ประเด็นที่สองที่เป็นห่วงกันมากก็คือเรื่องของ การ ไม่ตอบคำถามของท่านนายกรัฐมนตรีและตัว รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายด้วยตนเองนะครับเพราะโดยหลักการของการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วจริงๆตัวผู้ถูกอภิปรายต้อง ตอบคำถามด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่ผ่านมามีกระบวนการต่างๆที่พยายามจะสนับสนุนความคิดในเรื่องของการ สามารถให้มีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาตอบแทนได้โดย จะใช้เป็นวิธีการพาดพิง หรืออาจจะมี แนวทางในเรื่องของข้อยกเว้น บางอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสองข้อกังวลที่ ที่ประชุมในพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงบ่ายนี้กังวลกันเป็นอย่างมากในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับว่าจะเกิดกระบวนการดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ นอกเหนือไปจากนั้นแล้วเหตุการณ์แวดล้อมที่ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และก็พูดกันในวงกว้างรวมถึงในที่ประชุมก็พูดกันอยู่ด้วยก็คือเรื่องของสองเรื่องที่ อยู่ในช่วงเวลาเดียวกับอภิปรายไม่ไว้วางใจคือเรื่องของการ อภิปรายทั่วไปของวุฒิสภา นะครับที่จะ มีการเปิดอภิปรายในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการ เดินขบวนเรียกร้อง นะครับของพลเอกบุญเลิศนะครับกลุ่มของพลเอก บุญเลิศที่จะพยายามที่จะล้มรัฐบาลนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็น มีเสียงสะท้อนจากที่ประชุมพรรคนะครับในเรื่องของความพยายามที่จะเบี่ยงเบนหรือว่าบ่ายเบี่ยงการตรวจสอบของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นทั้งในหรือนอกสภา นะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นชัดเจนว่าสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดอยู่ตลอดเวลาว่าพยายามทำให้การเมืองเข้ามาอยู่ในสภา นะฮะไม่อยากให้การเมืองมาอยู่บนท้องถนน แล้วก็บุคคลแวดล้อมอีกหลายคนที่ได้ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในเรื่องของการอภิปรายอภิปรายไม่ไว้วางใจการอภิปรายทั่วไปนะครับรวมถึงการ เดินขบวนเดินขบวนเรียกร้องของ กลุ่มที่จะมาชุมนุมนั้นแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าพยายามอย่างยิ่งหรือต้องเรียกว่ากลัวที่จะได้รับการตรวจสอบจากทั้งในสภาและภาคประชาชนก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดอยู่ตลอดเวลาในการเดินทางไปเยือนต่างประเทศในช่วงนี้ว่าต้องการให้กระบวนการของการตรวจสอบและกระบวนการการทำงานนั้นอยู่ในสภานั้นเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเห็นท่านนายกรัฐมนตรีในสภา หรืออย่างน้อยนะครับ ก็เห็นท่าน แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนในการตอบคำถามในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ครับ